มาถึง EP ที่ 4 กันแล้วนะคะ กับทริป Summer in Switzerland คลิปนี้ก็จะพามาเที่ยวภูเขาแล้วก็ธรรมชาติอีกแล้วค่ะ ซึ่งแต่ละที่นั้นเนี่ยสวยมากๆเลย จะมีที่ไหนกันบ้างไปดูกัน
Don't force me out of bed in your society.
เลย
Don't push me down the road you've been down. Don't try to fix my head, it's just your anxiety. Don't hush me now, 'cause I just wanna shout.
ทริปนี้เราจะย้ายไปตั้งหลักกันที่เมือง Grindelwald นะคะ โดยเราออกเดินทางจาก Interlaken นั่งชมวิวเรื่อยๆ เพลินๆ ระหว่างทางวิวก็สวยมาก ไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ก็มาถึง Grindelwald แล้ว
เรามาถึงที่ Grindelwald แล้วนะคะกำลังเดินหาโรงแรมกันอยู่ ตอนนี้เนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งแต่ว่าแบบแดดแรงมาก แดดเผาสุดๆถึงแล้วค่ะโรงแรมที่เราจองไว้นะคะ อยู่ตรงนี้น่ารักดีนะ มาดูห้องกัน ห้องน่ารักนะสไตล์แบบ country country นิดนึงนะคะ แต่ทีเด็ดก็คือวิวที่ระเบียงนี้ค่ะ ว้าว
ห้องพักที่นี่นะคะจะเป็นสไตล์ Swiss chalet feeling อบอุ่นอบอุ่นนะคะ ถ้าพักที่เมืองนี้นะก็ให้เลือกโรงแรมที่อยู่ทางทิศใต้ของถนนหลัก แล้วก็เลือกที่มีระเบียงหรือว่าหน้าต่างไปทางด้านทิศใต้ ก็จะเห็นวิวเมือง Grindelwald แล้วก็ยอดเขา Eiger สวยมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ Grindelwald นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปขึ้นกระเช้าเพื่อขึ้นเขา First กันค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขา First กันนะคะ ก็ใช้ Oberland Pass อันนี้ขึ้นได้เลยค่ะ ไม่ต้องแลกบัตรนะคะ ไปกันได้เลย
ตอนเช้าก็ไม่ต้องรอคิวเลยนะครับ
ข้อดีของการพักที่เมืองนี้นะคะ คือสามารถขึ้นกระเช้าได้เป็นคนแรกๆเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องแชร์กระเช้ากับคนอื่นด้วย นั่งชมวิวรอบๆตัวได้เพลินเลย
เมืองนี้นี่เขาสวยมากเลยอะเหมือนภาพวาดมากๆนะคะ ตอนนี้เราขึ้นกระเช้ามาสูงมากเหมือนกันนะ เริ่มอากาศเย็นๆแล้วเนี่ย ดูดิเมืองเขาแบบ น่ารักอะ
พอใกล้ถึงยอดเขาก็จะเริ่มเห็นกิจกรรมเครื่องเล่นต่างๆของที่นี่ ที่เฟียสเนี่ยก็จะเน้นกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าใครมีเวลาก็สามารถมาเล่นได้ทั้งวันเลยนะ
ฮัลโหล น้องน่ารักมากเลย น้องคือตัวอะไรอ่ะ วอมแบทเหรอ หรือตัวอะไร แต่น่ารักมากเลย ตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดเขาเรียกอะไรอะเป็น top ของ First แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นแล้วก็หากิจกรรมเล่นกัน
บนยอดเขาเนี่ยจะมีกิจกรรมให้เล่นหลายอย่างเลยล่ะค่ะ
ใครที่อยากเล่นแบบว่าผจญภัยหวาดเสียวหวาดเสียวนะคะ นี่แนะนำอันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบ flyer นะคะ บินจากแบบนี้ลงไปข้างล่างซึ่งสูงมาก สูงมากจริงๆทุกคน
นอกจากกิจกรรมแล้วนะคะ วิวด้านบนก็สวยมากแบบพาโนรามาเลยค่ะ จะเห็นภูเขาต่างๆ รอบๆ รวมถึงภูเขา Eiger ซึ่งสวย stun มากๆ บอกได้เลยว่าฮิวใจสุดๆ แค่เดินเล่นชมวิวถ่ายรูปก็กินเวลาไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว ถ่ายแบบเล่นๆยังไงก็สวยค่ะ แนะนำให้เผื่อเวลาสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่จุดชมวิวยอดฮิตของที่นี่กัน จุดนี้เนี่ยเรียกว่า First Cliff Walk จะเป็นการเดินเลียบไปกับหน้าผา ดูหวาดเสียวนิดนึงแต่ว่าวิวน่าจะสวยมาก เราใช้วิธีหลบให้คนเดินไปก่อนค่ะ เพื่อจะได้รูปแบบเคลียร์ๆนะ ปกติสะพานตรงนี้เนี่ยคนจะเยอะมากๆ อยากได้รูปสวยๆตรงสะพานนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะ
สูงแต่สวยมากเลย แต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะ มันดูแบบมั่นคงปลอดภัยอะ สวยมาก ตรงนี้มีความเสียวไหมเนี่ย
เดินตามทางมาเรื่อยๆ ก็จะถึงจุดไฮไลท์ของ First Cliff Walk คือจะเป็นสะพานที่ยื่นออกไปจากหน้าผา
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปกันตรงนู้นนะคะ น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ที่เห็นวิวแบบพาโนรามาสวยๆเลย
คนก็เยอะนะ แต่ว่าทุกคนก็ต้องต่อคิวเพื่อถ่ายรูปกันค่ะ
ไหวไหมคุณ อุ้ยแต่ตรงนี้ไม่มีคนเลยนะ ถ่ายรูปให้ได้เลยอะ
วิวระหว่างรอเนี่ยก็สวยแล้วนะ แต่พอไปยืนจุดที่ยื่นออกไปมันแบบสวยอลังการมากๆ ห้ามพลาดจริงๆจุดนี้ ข้างๆ Cliff Walk นะคะ ก็จะมีร้านอาหาร Cliff Walk Bar ด้วยนะ เป็นร้านอาหารที่เรียกได้ว่าวิวดีสุดๆ
ข้างบนก็มีร้านอาหารนะคะ ก็มาจิบกาแฟกันได้ บรรยากาศดี ตอนนี้เราลงกระเช้านะคะ เดี๋ยวลงไปแค่สถานีเดียว ก็เดี๋ยวจะไปเล่น Mountain Cart กัน แล้วก็ติดอยู่บนกระเช้าไฟดับมันแอบเสียวนะ <laughs> เพราะมันก็โยกเยกไปโยกเยกมา
ลงมาถึงที่สถานี Schreckfeld นะคะ เพื่อจะมาเล่น Mountain Cart ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะอยู่ที่คนละ 21 ฟรัง ส่วนเด็กเนี่ยก็จะ 17 ฟรังค่ะ
Don't force me out of bed
มีการ ให้เซ็นยินยอมกฎการเล่นก่อนด้วย
society. Don't push me down the road you've been down.
ก่อนเล่นนะคะจะมีเจ้าหน้าที่มาสอนวิธีการขับ ขับไม่ยากนะ
It's just your anxiety. Don't hush me now, 'cause I just wanna shout.
เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เดินมาเลือกรถกันเลย
คันไหนดี
น่าจะต้องไซส์ M ป่ะ
Don't make me dance to the tune that you're humming. No.
บางช่วงก็ต้องมาเข็นเองอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ทางลาดเนาะ
Mountain Cart เนี่ยจะไม่มีเครื่องยนต์ค่ะ รถเนี่ยจะไหลลงไปตามทางลาดเรื่อยๆ
เอ้าเข็นตัว
เราจะทำได้เพียงแค่เลี้ยวแล้วก็เบรกเท่านั้นเอง แต่ก็ต้องขับระวังกันนะ เราจะขับ Mountain Cart จากสถานี Schreckfeld ไปที่สถานีบอร์ดเป็นระยะทางแค่ 1 สถานีเท่านั้นเอง แต่ทางลงเนี่ยจะเป็นเนินคดเคี้ยวไปเรื่อยค่ะ ให้เราเนี่ยขี่ไปชมวิวไปจนจุใจเลย ไฮไลท์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวระหว่างทางนี่แหละค่ะ ที่ตรงไหนสวยเราก็จอดชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเราก็มาแวะพักนะคะ เพื่อถ่ายรูปกันโซนตรงนี้สวยมาก
Can't keep me in your cage, made of tired ideas. It's rusting out faster by the day. Oh, wear your leash, I don't take no deals. I won't stay quiet when there's so much left to say.
กิจกรรมนี้นะคะ รวมเวลาจอดถ่ายรูปก็มีเป็นชั่วโมงค่ะ แต่ว่าอิ่มอกอิ่มใจกับวิวสวยๆแบบจุกๆเลย ห้ามพลาดเลยนะคะ
ทุกคนสนุกมาก คือแบบว่าวิวสวย แล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็แบบไม่รู้ว่าสนุกอะห้ามพลาดจริงๆ 21 ฟรังเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ถ้ามาที่นี่ก็อย่าลืมนะคะ มาเล่นนะคะ สนุกมาก อยากเล่นอีก มื้อเย็นวันนี้อยากกินชีสฟองดูค่ะ อยู่ข้างๆโรงแรมเลย เล็งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแหละ
ทำไมถึงเล็งร้านนี้ไว้
วิวสวย เต็มอะ
ร้านนี้ชื่อร้านว่า Babies ค่ะ จุดเด่นก็คือมีระเบียงที่วิวสวยมากๆ แต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ
รอมาเสิร์ฟครึ่งชั่วโมงแล้วว่ายังไม่มาเลยมาแต่ขนมปังเนี่ย
กว่าจะมาพระอาทิตย์ตกไปแล้ว
โอ้ รอเกือบชั่วโมงอ่ะ มันร้อนแล้วเหรอ โอ้ชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม ชีสเยิ้มใช้ได้อยู่ อืม เฉยๆ
ชีสฟองดูที่นี่จะเริ่มที่ 24.5 ฟรังก์ค่ะ โดยจะมีแค่ขนมปังกับชีส ถ้ามีผักกับมันฝรั่งมาด้วยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 28.5 ฟรังก์ สรุปว่าเมนูนี้เนี่ยลองได้เลยค่ะ ไหนๆก็มาสวิตทั้งที แต่ก็อย่าคาดหวังความอร่อยมากนะ ทานเสร็จก็กลับโรงแรมเสียเวลากับชีสฟองดูจนมืดเลยค่ะ ตอนเช้าที่ระเบียงห้องนะ เราก็จะได้เห็นยอดเขา Eiger ที่เป็นสีทองด้วยนะเนี่ยสวยมากๆ
Morning ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกระเช้ากันเนาะที่
ขึ้นกระเช้าอีกแล้ว
ใช่สวิตมันก็อย่างเงี้ยเนาะภูเขาเยอะทะเลสาบเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟจาก Grindelwald ไปหนึ่งสถานี เนาะแล้วก็ไปต่อกระเช้ากันค่ะ จากสถานี Terminal นะคะ เราลงปุ๊บก็เดินแบบข้างในเนาะถึงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปซื้อตั๋วต้องซื้อไหมอ๋อ Oberland Pass ขึ้นฟรีนะคะทุกคน ก็ถ้าใช้ Oberland Pass นะคะ เราไม่ต้องไปแลกตั๋วนะทุกคนก็คือสามารถมาได้เลยนะคะ แล้วก็ <laughs> ให้ลูกอมริโคล่ามาด้วย
กระเช้าที่นี่นะคะจะมีชื่อว่า Eiger Express ค่ะ เป็นกระเช้าใหม่กิ้งที่เพิ่งเปิดเมื่อปี 2020 นี้เอง
นี่เป็นกระเช้าใหญ่สุดเลยเนาะ
นั่งหลังไหมนั่งหลัง
ตัวกระเช้านี่ใหญ่มากๆ โดยจะจุคนได้ถึง 26 คนเลยนะ แต่ว่าเรามาเร็วค่ะ ก็เลยได้ยึดเป็นกระเช้าส่วนตัวไปเลย กระเช้าจะขึ้นไปเรื่อยๆ สูงมากๆ จนถึงระดับ 2,320 เมตร ที่สถานีปลายทาง Eigergletscher แล้วจากนั้นเราก็จะ hiking ลงมา 1 สถานี มายังสถานี Kleine Scheidegg ที่เขาว่าสวยมากๆ
เรามาลงกันที่สถานีนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินลงไปนะคะ พร้อมกับชมวิวบนยอดเขานะอากาศหนาวนะเนี่ย เริ่มหนาว โอเค ไปกันเลย
จริงๆ ที่สถานีนี้เนี่ยจะขึ้นรถไฟไปต่อที่ยุงฟรายอกก็ได้นะคะ หากไม่เคยไปก็ควรไปสักครั้งค่ะ แต่ว่ารอบนี้เราไม่ไปจ้า
เดี๋ยวเป็นทางเดินลง
จริงๆ ที่ Eigergletscher นะคะ มันคือธารน้ำแข็งนะคะ แต่เรามาซัมเมอร์ก็เลยไม่เห็นค่ะ
วิวสวยมากๆ อากาศกำลังดีเลยค่ะ แต่แดดฉ่ำได้ใจ น่าจะขึ้นได้นะ ลองเดินขึ้นไปสิ
ข้างๆ สถานีมี deck ที่ขึ้นไปถ่ายรูปได้
ขึ้นมาบน deck นะคะ จะได้วิวที่สวยขึ้น วิวสวยมาก แต่แดดก็แรงมาก
วิวรอบๆเนี่ยก็จะเป็นภูเขาต่างๆแบบอลังการมากๆ
อันนี้จะมีอยู่หลายยอดเนาะ อันนี้จะเป็น Eiger ใช่ป่ะคะ
ถูก
ใช่ และอันนี้อะไรอะ
ชื่อมอนช์
มอนช์มังและอันนี้จุงฟราว
Got no time for never, only spending cheddar. Wish I could do this forever. Chilling with the hottest company. They all wanna welcome me to their private penthouse suite. Yeah, now I got
ทุกคนเราเดินมาจากแค่ตรงนี้นะคะ เดินมาแค่ไม่กี่ร้อยเมตรทุกคน <laughs> ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเพราะว่ามัวแต่ถ่ายรูป เขาบอกว่าจริงๆเราเดินประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ 40 นาทีก็น่าจะถึงนะคะ แต่เราคิดว่าน่าจะมี 2 ชั่วโมงแล้วกว่าจะถึงอะต้มเตี้ยมสุด วิวสวยจริง สวยมากๆ ได้รูปเพียบเลยต้วมเตี้ยมสุด ว้าว้าเกือบหน้าคว่ำ
จากตรงนี้นะคะเราจะเห็นสถานี Kleine Scheidegg อันโด่งดังด้วยนะคะ เป็นสถานีรถไฟที่วิวสวยมากๆ จากมุมนี้เนี่ยก็จะเห็นทะเลสาบเล็กๆคู่กันด้วย
1 ชั่วโมงผ่านไปยังไม่ถึงไหนนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางน้องวัว น้องน่าจะเป็นวัวนมนะทุกคน น้องแบบว่ากินเก่งมาก
ระหว่างที่เราเดินเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งของน้องวัวอยู่ตลอดทาง เพราะว่าน้องวัวเนี่ยมีเยอะมากจริงๆ ใครอยากเจอวัวเยอะๆก็ให้มาช่วงซัมเมอร์แบบนี้เลย
และแล้วเราก็เดินมาถึง น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำหรือเป็นทะเลสาบอะไรสักอย่างข้างบนนะคะ
ที่นี่น่าจะเป็นทะเลสาบที่คนทำขึ้นนะคะ แต่ที่แน่ๆคือวิวภูเขาที่สะท้อนกับน้ำในทะเลสาบเนี่ยสวยสุดๆเลยค่ะ เรามาค้นที่หลังนะว่าชื่อทะเลสาบก็คือ Fallboden นะคะ คือเป็นจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยมากๆ เสียเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปทางนี้แหละ เพื่อไปที่สถานีค่ะ เราเดินมาถึงจุดที่สหายเสรีถ่ายกับผู้กองนะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งเวลาถ่ายมาปุ๊บเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสถานีนะคะ รูปที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้
และเราก็เดินมาถึงสถานี
พรายชเดคครับ
<laughs> ชื่ออ่านยากอ่ะ เป็นสถานีที่สวยมาก แล้วก็อยู่ในซีรีส์หลาย ๆ เรื่องนะคะ นี่ด้านหลังของเราแบบนี้ สวยจริง แล้วก็บรรยากาศดีมากทุกคน วิวด้านหน้าคือแบบปังอลังการมากๆ แล้วก็วิวของตัวสถานีเองก็น่ารักมาก ๆ เลยค่ะอ๋ออันนี้โรงแรมเนาะ น่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราหาร้านอาหารทานกันแถวนี้ดีกว่า นี่ค่ะ เรามานั่งแวะทานข้าวกันนะคะ เรียกว่าข้าวก็ไม่เชิงเนาะ ก็คือเป็น snack นะคะ ก็จะอยู่หน้าสถานีตรงนี้ มันฝรั่งแข็งมาก จานเนี้ย10 เหรียญประมาณเกือบ400อะทุกคน มันฝรั่งเฉยๆ ขอชิม currywurst หน่อยนะคะ โอเค พอเราทานข้าวเสร็จนะคะ ก็ออกเดินทางต่อด้วยรถไฟ แต่จะไปคนละทางกับขามานะคะ รถไฟขบวนนี้เนี่ยจะพาเราไปต่อที่เมือง Lauterbrunnen ค่ะ มาถึงแล้วนะคะที่ Lauterbrunnen เนาะอ่านว่าอะไร
Lauterbrunnen
Lauterbrunnen เรานั่งรถไฟจาก
ไพชเด็ก
คาชิเด็กมาที่
Lauterbrunnen
<laughs> ถึงเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเดินเล่นเป็นแบบ City Walk เนาะ เพราะว่าเมืองนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำตกด้วย วันนี้อากาศดีอ่ะ เหมาะกับการเดินเที่ยวค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่กำลังจะเดินไปจุดชมวิว หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นแบบทางเดินเข้าไปในแบบว่าหมู่บ้านนะคะ เราเห็นคนเดินเข้าไปก็ไปตามเขาเนี่ยแหละ เป็นเมืองที่น่ารักมากเลยทุกคนดูสิ รอบๆตัวนะคะ มุมนี้สวยมากทุกคน เราเดินมาที่ตรงจุดแบบว่าเลียบทางนะคะ ในหมู่บ้านสวยมากทุกคนข้างหลังก็คือจะเป็นโบสถ์ด้วยนะคะ แล้วก็เห็นเป็นแบบหมู่บ้านน่ารักน่ารักอ่ะ แล้วก็แบบเป็นหุบเขาต่างๆ เป็นเมืองที่น่ารักมากเลยทุกคนต้องมานะ เรามารู้ทีหลังนะคะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดยอดฮิตของเมืองนี้เลย คงเพราะมุมนี้เนี่ยองค์ประกอบสวยจริงๆค่ะ ทั้งหมู่บ้านทางเดินรั้วไม้โบสถ์ภูเขาน้ำตกโอ้โหครบเลย ซื้ออะไรมา
สตรอเบอรี่ กินเหมือนสมัยเด็กเลยอะ
<laughs> เราเดินมาถึงตรงจุดที่จะขึ้นไปดูน้ำตกนะคะ นี่ คนเยอะมาก <laughs> เสียงดังมากได้ยินกันหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ได้เดินขึ้นไปนะ ขอถ่ายรูปอยู่ข้างล่างก็พอแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะไปกันที่เมือง Mürren นะคะ ที่อยู่ด้านบนของเมืองนี้กัน
ขึ้นกระเช้าอีกแล้ว ตอนนี้กำลังขึ้นกระเช้าจาก Lauterbrunnen ไปที่ Mürren นะครับ จากกระเช้าเราก็ต้องนั่งรถไฟต่อไปที่ Mürren นะครับ
และครั้งนี้เราก็ใช้ Overland Pass ขึ้นฟรีอีกแล้วค่ะทุกคน
วันนี้เนี่ยเราไปหลายที่เลยทั้งกระเช้าแล้วก็รถไฟ แต่ Overland Pass เนี่ยครอบคลุมทั้งหมดเลยค่ะ
ว้าววิวดีจังเลย
ข้อดีของการที่มาถึงเย็นหน่อยตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
ตอนนี้4 โมงเฮ้ยจะ5 โมงแล้ว
จะ5 โมงนะคะ ก็คือไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแหละ เขาทยอยลงกันไปหมดแล้ว อันนี้เราก็นะด้วยความที่ขึ้นฟรีจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ หรือไม่มาก็ได้ แต่มาดีกว่านะคะ เมืองเขาน่ารักดีค่ะอยู่บนเขา
จุดถ่ายรูปตรงขอนไม้นี่ก็เป็นจุดยอดฮิตนะคะ แต่เหมือนว่าก่อสร้างอะไรอยู่สักอย่างเลยไม่ค่อยสวย มุมนี้มองลงไปก็จะเห็นเป็นลำธารที่ไหลมาในหุบเขาอันนี้สวยดีค่ะ เราเดินเล่นรอบเมืองนะคะ จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยน้อยลงมากเลยค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยคือใช้เมืองนี้เป็นแค่ทางผ่านเพื่อไปยอดเขาชิลทอนนะคะ ไม่ก็คือไป hiking ที่เมือง Grindelwald กัน ซึ่งเราก็ได้ยินมาว่าสวยมากค่ะ แต่ว่าเวลาของเราเนี่ยไม่พอสิ ก็เลยแวะถ่ายรูปเล่นกันที่ Mürren แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ เมืองเขาเนี่ยเงียบสงบน่ารักดีนะ ก็ถ้ามีเวลาก็อยากจะนอนสักคืนนะเนี่ย สักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ขึ้นกระเช้าลงกลับไปข้างล่างค่ะ โดยที่จะเป็นคนละทางกับขาขึ้นมานะ กระเช้าเนี่ยจะลงไปที่เมืองสเต็กเชอร์เบิร์กนะคะ แล้วก็นั่งรถบัสกลับมาต่อที่เมือง Lauterbrunnen เป็นทริปสั้นๆ 4 ชั่วโมงที่คุ้มค่ามากๆค่ะ 2 เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ควรแวะจริงๆ
ทุกคนวันนี้เหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าวันนี้เราออกเที่ยวทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ เดินแล้วก็รับแดดวิตามินดี สุดๆนะคะ ก็เราใช้พาสตลอดทั้งวันเลยทุกคนคุ้มมาก โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวกลับโรงแรมก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้